ครับกำลังจะปล่อยนะครับ
ลายบีนะครับลายบี รุ่นนี้ มาครับ มาจับตามองดูครับมาจับตามองดู รถสูตรรุ่นนี้ครับ การ balance นะครับการ balance น้ำหนักก่อนออกสตาร์ทการ balance น้ำหนัก
ยี่สิบสี่คันในสนามณเวลานี้
โน่นะครับ
เพื่อนๆครับออกไปแล้ว รุ่นนี้รุ่นก๊อตหวานเจี๊ยบ เจ้าภาพจัดให้เอง จริงๆแล้วนะครับ โอ้โหไปแล้วครับ จริงๆนะครับ ก่อนออกจุดสตาร์ท ให้ ให้ไปใช้สูตรนี้นะครับ โอ้โห เมื่อกี้ออกจุดสตาร์ทนะครับ
จับตาเป็นพิเศษสำหรับเบอร์เจ็ดสิบสี่นะครับรถแอลกอฮอล์หมดเมื่อไรเราไปเข็นรถออกมานะครับ
แม่นแม่น น้องอ้นจากสกลนครนะครับ
เสียอ้นนะครับ
ออกไปยังไม่ทันพอรอบเลียงซับลาบเลยบาทนี้จ้ะ <laughs> มาแล้วนะครับดูที่ใครนี่ปิวมาเลยนี่ ปิวมาเลยดิใครดิ ใส่เสื้อแบบนี้
ที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับ
เบอร์อะไร
ต่อไปนะครับก็จะเป็นรุ่น วี ไอ พี ห้าสิบเก้า ปีบวกนะครับ ใช่ไหม
ให้โพยมาป่านให้เลิกไอ้นี่มีโอนจ่ายแล้วเงินสดจักรู้จะไปอ่านตอนไหนวะดิโอนจ่ายแล้วเงินสดเขาว่า โอ้ ให้โพยมาก็ได้ ผมมีชื่อบ่นะ อันโอนกับเงินสดเนี่ยไม่ต้องให้มาก็ได้เด้อ ให้โพยมาดิจ่ายแล้วเงินสด เออมีโอนนำได้
ดูที่หนึ่งนะครับ
อ่ะมาดูในสนามนะครับความสนุกสนานของรุ่นหวานเจี๊ยบโมโตคอร์สสว่างแดนดิน นะครับถือว่าเป็นรุ่นช่วยเจ้าภาพตอนนี้นะครับรถหลายประเภทรวมกันนะครับจะมีบังลมซุปเปอร์คัพบ้าง ซึ่งเป็นกลุ่มที่ออกกิจกรรมร่วมกันกับลายสนาม มีอย่างนี้เก้าเก้าสามเลยเป็นอย่าง เขาขี่ห้ารอบเด้อออกแหละบาทเนี่ย <laughs> อ่ะมาดูในสนามยังเป็นเบอร์ เก้าเก้าสามหรือเปล่า น้องก๊อฟนะครับเก้าเก้าสามยังนำยาวๆมานะครับ เบิ่งมาเด้อพี่น้องไผก็ได้เบอร์เจ็ดสิบสี่ยังอยู่อยู่บ่
เสียอ้นไปไหนครับ เสียอ้นโอ้เสียอ้นมาแล้วครับ เสียอ้นออกซิเจน เสียสิบที่ เรื่องครับ
ยี่สิบห้าก็มีเนี่ย พี่น้อยไก่ย่างหรือเปล่าไม่น่าจะใช่นะ ใช่สิ
ก็หลังจากเสร็จในรุ่นนี้แล้วก็จะเป็นรุ่น ของรุ่น วี ไอ พี ห้าสิบเก้า ปีขึ้นไปนะครับ
ห้าสิบแปดครับพี่ชอแจ้งแล้วนะครับห้าสิบแปดปีขึ้นไป นะครับ
เป็น ห้าสิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ
ห้าสิบแปดปีขึ้นไปรุ่นนี้นะครับมีโอช็อตจาก ตีต้าด้วยนะครับ
พี่ยอดตอนนี้ที่มาลงสมัครไว้แล้วก็มีเบอร์สองศูนย์พี่กุ้งนะครับห้าสี่จากตอเต้งจากสกลนครเบอร์ยี่สิบห้าจากออสสองดาวแล้วก็เบอร์สิบเอ็ดจากท่านรองผู้การเปียกครับ
มีเพิ่มอีกไหมครับ
ลอยเรียบร้อยครับ
ตอนนี้แจ้งมาทั้งหมดสี่คัน นะครับ
นะครับ ก็รุ่นนี้มีทั้งหมดสี่คันนะครับสี่ลำนะฮะ สำหรับท่านรองผู้การเปียกนี้ก็น่าจับตามองนะครับอันดับต้นๆเลยว่าจะมีใครจะมาเบียดได้หรือไม่ครับ
มาเรื่อยๆครับเสียอ้น
มาเบียดมาแซะได้หรือไม่ เห็นท่านออกกำลังกายมาแบบแม่
เจ็ดสิบสี่ออกซิเจน
ดูดีๆนะครับเบอร์ยี่สิบห้า เสียจากสองดาวนี่ก็ไม่ธรรมดาครับเพิ่งได้รถลำใหม่มานะครับต่อเต้ง ต่อเต้งนี้เบอร์ห้าสี่ ห้าสี่จากสกลนครครับต่อเต้งครับ
เบอร์ยี่สิบ
พี่กุ้ง จากไหนครับพี่ยอดพี่กุ้ง
ผมก็ยัง ยังไม่เห็นเลยนะเบอร์ยี่สิบอายุห้าสิบเก้าปีห้าสิบแปดปีนี้ผมยังไม่เห็นนะต้องดูหน้าแป๊บ
แต่ผมเห็นทางฝีไม้ลายมือจากทางท่านรองผู้การเปียกจากต่อเต้งนะครับจากเบอร์ยี่สิบห้าออสสองดาว นะครับแล้วก็เบอร์สิบเอ็ดจากท่านรองผู้การเปียก ดูครับว่าใครจะเบียดเข้าครับ สี่ลำนี้ใครจะเบียดเข้าครับ รองผู้การเปียกก็บอกว่าโอ้โหฟิตร่างกายมาอย่างเต็มที่
ได้รับ
นี่ครับ
แจ้งจากแฟนคลับว่าเขาลงเครื่องมาจากกรุงเทพนะครับเบอร์ยี่สิบสำหรับรุ่นห้าสิบแปดปีขึ้นไป
เบอร์ เบอร์ยี่สิบครับเพิ่งเดินทางมาถึงที่ผมเห็นแล้วครับรถคันสีชมพูครับมาจากไหนครับ
นะครับ กทมครับกทม
กรุงเทพครับ
โอ้โห
ได้คำนะครับ ได้ผมได้สัมภาษณ์แล้วบอกว่าชื่อกุ้งมาจากกรุงเทพ ใช้รถเบอร์ยี่สิบรถสีชมพูนะครับดูบุคลิกท่าทางแล้วน่าจะเคยขับหลายๆสนามมานะครับ
น่าจะเป็นสองจังหวะนะครับ ซี อาร์ สองจังหวะปีอะไรพี่ทอลองถามดูดิ
ยังไล่กันอยู่ครับ
พี่กุ้งใช้ปีอะไรตัวนี้ เก้าเจ็ดครับ
เก้าเจ็ดนะครับเป็น ซี อาร์ ตัวนี้ตัว
เข้าแล้วครับ ตรงตามออกลุกขึ้นแล้วนะครับ
ตัวสองจังหวะ
ร้อยยี่สิบห้าหรือสองร้อยห้าสิบ
ร้อยยี่สิบห้าครับ
โอเค
พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
แต่อาศัยว่าความเก่าครับ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมเข้าเรียบร้อย
เพิ่งลงเครื่องมาบอกว่าอยากจะมา